สวัสดีค่ะนะคะและนี่ก็คือการทำนายดวงชะตาของคุณนะคะคุณเกิดใน ราศีพิจิกนะคะเรียกว่าราศีพิจิกตั้งแต่มีนาถึงเมษาที่ผ่านมาเนาะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะโดยเฉพาะ มันเป็นวาระและวิบากที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองนะคะ ใน ราศีลัคนาราศีเนี่ยเรียกว่าชาวพิจิกจะเป็นคนที่มีอุปสรรคชีวิตค่อนข้างเยอะ นะคะมีความสับสนในภาวะอารมณ์และตัวเองบางครั้งเรารู้สึกอยากเก็บตัวอยู่คนเดียว บางครั้งก็อยากลุกขึ้นมาสู้บางครั้งก็เป็นคนอารมณ์ศิลปินนะคะเพราะว่าเรามีดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารนะคะแต่ในภาวะเนี้ย อารมณ์ความอ่อนไหวมันก็มีดวงดาวหลากหลายดวงดาวเข้ามาก็คือดาวเสาร์ ดาวมฤตยูหรือแม้กระทั่งดาวเกตซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่ทำให้เรารู้สึก ถึงความสับสนอารมณ์ของเราค่อนข้างที่จะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะแต่ว่า สิบเก้า เมษายนและ สิบสี่ เมษายนที่ดาวอาทิตย์ย้ายส่วน สิบเก้า ดาวพฤหัสบดีจะย้ายจะดีขึ้นนะคะเราจะได้ตำแหน่งพฤหัสเป็นราชาโชคราชาโชคเรียกว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่สำหรับเรามันจะดีขึ้นทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับ แต้มบุญของเราด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าอะไรถ้าเราก่อนหน้านี้ชีวิตของคนที่อยู่ราศีพิจิก มันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะคะ สิบสี่ อาทิตย์ย้าย สิบเก้า พระพฤหัสย้ายมันกำลังจะดีขึ้นนะคะอามาดูนะคะก็คือมันจะดียังไงคือเหนื่อยนั่นแหละแต่ว่าหนทางแห่งความสำเร็จมันจะดีขึ้นชาวพิจิกนะคะ พื้นฐานเลยจะไม่ได้เป็นคนที่ชีวิตสะดวกสบายชีวิตมีอุปสรรคแต่อุปสรรคนั้นจะมีทางออกของปัญหาให้กับเราเสมอ นะคะ มีโชคลาภนะคะเรื่องคนรักหรือคู่ครองหรืออะไรที่จะได้มาแบบที่เราไม่คาดคิดไม่คิดฝัน การเงิน นับจากพฤหัสย้ายไปทุกอย่างจะดีขึ้นต้องใช้ระยะเวลานะคะ การเงินจะดีมากหยิบจับอะไรจะเป็น ค่าตอบแทนเป็นเรื่องเงินแต่ก็มีทุกขลาภในชีวิตเกิดขึ้นเช่นกันก็คือมีเท่าไหร่ก็จะออกไปเท่านั้นนะคะมันเป็นลักษณะฐานของดวงดาวชาวราศีพิจิกช่วงนี้การงานอาจจะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะนั่นหมายความว่าถ้าคุณตกงานอยู่คุณอาจจะมีอาชีพก่อนที่คุณจะได้งานประจำก็คืออาจจะลองบุกตลาดออนไลน์หรือตลาดโซเชียลดูการพูดค้าขายไลฟ์สดการเจรจามันจะมีความสำเร็จนะคะ มันจะมีความโดดเด่นเรื่องของธุรกิจหรือการค้าขายหรือว่าในหน้าหรือส่วนแบ่งนะคะความรักเนี่ยจะเป็นอะไรที่รักรักเบื่อเบื่อหรือนะคะอาจจะพบรักแบบฟลุกฟลุกก็ได้นะคะ ลักษณะงานของชาวราศีพิจิกนะคะที่จะมีโอกาสได้เข้าไปทำควรจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะเข้าไปวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาประสานงานหรือการเจรจาแต่บางทีเนี่ยงานที่ได้รับมาเนี่ยมันจะหนักเงินดีแต่เราเหนื่อยนะคะแล้วก็ เราอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าเออ นึกนึกนึกอยากจะทำก็ก็เต็มที่กับมันแต่บางทีเรานึกอยากจะไม่ทำเนี่ยเราก็จะไม่เอาอะไรเลยเช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยอุปนิสัยโดยพื้นฐานดวงของเราเนี่ยจะเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะในการประกอบอาชีพการงานนะคะอ่ะส่วนเราจะมาดูไพ่ยิปซีที่เปิดนะคะ เอ่อเรียกว่าไพ่เนี่ยสะท้อนตัวตนของคุณได้ไม่มากก็น้อยไพ่สิบดาบนะคะ ไพ่ห้าเหรียญสะท้อนอะไรฮะสะท้อนภาวะความเครียดความทุกข์ในชีวิตของคุณรวมถึงไพ่สี่ดาบ ทุกข์เครียดคิดมากนะคะภาวะคืออะไรนะคะช่วงนี้เรียกว่าเหมือนกับ ชะตาชีวิตเราค่อนข้างมีปัญหาในทุกๆด้านนะ ถ้ามองไปก็เหมือนกับว่าเออเราเนี่ยดวงตก นะคะอาจจะตกที่เลขของอายุด้วยนะคะ ราศีเกิดพื้นฐานดวงนะคะไม่มีปัญหา แต่ว่า ปัญหาเฉพาะหน้า การโยกย้ายอิทธิพลของดวงดาวมันส่งผลกับเรา นะคะ มันทำให้เราต้องมองหางาน นะคะมีความทุกข์กับงานที่เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ฤาษีเนี่ยเป็นภาพเป็นไพ่ที่ เราควรเร่งทำบุญในช่วงนี้นะเพราะว่า ดวงตกสูญเสียคนรักนะคะ แล้วก็เรียกว่าอาจจะหนักสุดในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่อนาคตชีวิตมันจะดีขึ้นแต่นั่นเราต้องก้าวข้ามผ่าน ความวิตกกังวลของเรารวมไปถึงคนรักของเราด้วยนะคะว่า คนรักเราเนี่ย อาจจะมีปากเสียงอาจจะมี สิ่งที่ทำให้เราผิดหวังเราอาจจะไปรู้เห็นอะไรที่เกี่ยวกับพฤติกรรมหรือได้ข่าวของคนรักมา ว่าคนรักเราเนี่ยอาจจะ คบเผื่อเลือกนะคะหรือว่าอาจจะคบซ้อนอีกคนหนึ่งไว้นะคะตรงนี้มันก็เลยเหมือนเป็นทุกขลาภในชีวิตคู่ของเราเหมือนกันนะคะยิ่งในภาวะที่คุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่ อาจจะรู้สึก หึงหวงนะคะระแวงวิตกเครียดคิดมากซ้ำเข้าไปอีกนะคะก็เลยจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างคุณกับคู่รักแต่เอาเถอะค่ะนะคะ ไพ่อัศวินดาบหรือว่าแม้กระทั่งไพ่หกดาบเนี่ย สองไพ่นี้มันเรียกว่าคุณยังเป็นคนที่ดวงแข็งอยู่แม้จะมีอุปสรรคชีวิตเข้ามาคุกคามนะเนี่ยแต่ว่ามันต้องระมัดระวังนะไพ่ห้าดาบเนี่ยต้องระวังเรื่องคดีความที่คนรักของคุณหรือเป็นผลกระทบที่มาจากคนรักของคุณแล้วมันกระทบกับเรามันจะพ่วง เราจะโดนพ่วงร่างแหไปด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องคดีที่เกิดจากคนรักเช่น คนรักคุณอาจจะ เอาบัตรเครดิตไปรูดแล้วไม่ได้ผ่อนชำระอันเนี้ยแล้วก็โดนฟ้องร้องมาเป็นคดีความคือมันเป็นคดีความโดยที่ตัวคุณเองไม่ได้เป็นคนก่อพอนึกออกไหมแต่คนรักของคุณเนี่ยอาจจะก่อนะคะอันนี้คือมันเป็นเรื่องของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังวิธีการแก้อะไรก็คือทำบุญตามที่พี่บอกไป นะทำบุญสวดมนต์ปฏิบัติ ถือศีลนะคะหรือว่านั่งทำสมาธิเนี่ย หรือมีโอกาสถ้าไป บวช เจ็ดวันสิบห้าวันแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหนักมันจะ คลี่คลายเป็นเบาได้นะคะห้าดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ดาวอังคารมันมีอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างเยอะจริงจะทะเลาะกับคนไปทั่วแม้กระทั่งลูกหลานหรือญาติพี่น้องด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้ก็ต้องดูแลตั้งสติระมัดระวังอารมณ์ของเราด้วยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ย้ายถิ่นฐานกลับคืนสู่บ้านเกิดของคุณนะคะเป็นผลสำเร็จหรือว่าจะมีโอกาสที่จะได้ย้ายบ้านนะคะอนาคตก็จะดีขึ้น จะมีโอกาสไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ภาคเหนือหรือภาคอีสานจะมีโอกาสได้ไปไหว้องค์พญานาคราชให้คุ้มครองคุณนะคะ นอกจากนี้ การที่คุณไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจะเป็นบุญญาฤทธิ์หนุนนำให้เราเนี่ย อะไรที่มันแบบแย่ๆแย่ๆนะมันจะแบบสามารถที่จะพลิกพลิกให้เราเนี่ยกลับมาดีขึ้นได้นะเออจะมีโชคจะมีคนมาอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเราหรือเราจะขอความช่วยเหลือก็จะมีคนมาช่วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปอ่ะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องราวที่อาจจะเพลียงพล้ำทำให้เราผิดกฎหมายได้นะโดยจากตัวเราเองหรือว่าจากคนรักของคุณนะคะที่มันอาจจะแบบ นำพามาหรือว่าจะเป็นหุ้นส่วนเพื่อนฝูง นะคะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ ดาวอังคารเนี่ย มันมีอิทธิพลกับเรามากๆนะ ไพ่ดาวอังคารน่ะมาถึงสองไพ่เลยทีเดียวนะคะ The Tower ในความหมายของไพ่ยิปซีจะหมายถึงดาวอังคารรวมไปถึงไพ่หกดาบด้วย ดาวอังคารเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของเราที่เป็นพื้นฐานความใจร้อนความขี้ระแวงความหึงหวง คำพูดวาจานะคะหรือว่าจะมีเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทหรือมีวิวาทะกันนะคะจากความหุนหันพลันแล่นของเรานะคะจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเสียหายจากสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นพี่ถึงบอกว่าต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรียกว่าสงบปากสงบคำนะคะช่วงนี้นะคะอย่าไป คิดราวีหรือว่าคิดเอาคืนจากใครนะเออมันจะยิ่งไปกันใหญ่นะคะตอนนี้ถ้าเกิดตกงานก็ถือโอกาสว่าเป็นการพักผ่อน มองโลกในแง่บวกก่อนเป็นการพักผ่อนอาจจะเพิ่มพูนด้วยการพัฒนาความรู้เข้ามานะคะไพ่ฤาษียังเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการเรียนรู้นะคะจะทำให้เราเนี่ย เรียกว่ามีความรอบรู้มากขึ้นเพื่อที่จะนำไปสู่การใช้งานในอนาคตระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานความขัดแย้งต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวอังคารด้วยค่ะ